มองตากูแล้วมึงจงฟังอย่าเหิมเกริมในความดังชื่อเสียงเงินทองไม่จีรังระวังจะพังถ้ามึงยังกังและกากันมั่นหน้าในความจริงพยอตนเป็นคนเบ่งเหยียดคนไม่แก่ว่ากระจอกไอ้คนที่บอกสักวันมันอาจจะขึ้นวันหนึ่งมึงอาจจะลงแค่เราจะรู้สำเนียกเอาไว้จำใส่สมองของมึงเอาไว้ไม่มีใครเหนือกว่าใครบนโลกใบนี้ไอ้คนมึงมองเป็นขี้แล้วมึงเป็นคิงอาจโดนขยี้เป็นขี้ได้ เปิดโอกาสคนอื่นเขาบ้างอย่ามาดมาเป็นราชาในสามึงพอเห็นใครด้อยก็ท่าทางทำหน้าตึงสำแดงเดชว่าของตึงมันน่าอายผลลัพธ์ที่ได้ จะไม่มีใครเคารพมึงมึงคิดให้ดีอุบารมีที่ได้มันมาอย่าใช้มาเข็นมาฆ่าผู้น้อยให้เป็นตุลียกตนข่มท่านปิดกั้นย่ำยีเมื่อไรข้าตกต่ำจะได้ยินเสียงนี้ เตือนตัวเองว่าเก่งได้แต่มึงอย่ากลางดังเปิดทางคนอื่นบ้างอย่ากางไว้อย่าหลงตนอย่าจองหองว่าชื่อเสียงมึงเกรียงไกลเปิดใจเอาไว้ บันไดขึ้นได้ต้องลงเป็นกลับไปคิดชีวิตที่สร้างพระคุณให้คนมันมักมีความหมายเวลามึงตายแล้วมิตรสหายทุกคนจะเก็บไปจดจำแต่วันที่ร้อนสุดท้ายยังมีฝนตกทับมีดังต้องมีดับเป็นวัฏจักรพระเคยสอนไว้ปลงมึงปลงมึงปลงอย่าหลงอย่าหลงจงปลงเสียเถิดไม่ตายไม่เกิดอย่าหลงเตลิดให้มีสติอย่าชิดอย่าชิอย่าชิงอย่าชังไม่รังไม่โกงไม่เกลียดไม่เดียดไม่ชันให้รักให้ใครไม่ตาน้ำใจไม่ตีต้องมีให้บ้างไม่ขวางทางไม่หัวก้างให้ต่ำตมจงยื่นมอบแสงสว่างให้เขาได้เห็นทางคนล้มต้องฉุดว่าเดี๋ยวมวยใช้เมื่อยแล้วเด้อผ่านเวลามึงล้มนะอ้างวางไม่เหลือใครเสียงนี้จะคอยหลอกหลอนมึงอยู่ข้างๆ คนอย่างกูอยู่มายังมาแล้วจะมีแววดังเด่นไม่เต้นตื่น เพราะรู้ว่าความดังไม่ยั่งยืน หลับกับตื่นตายอยู่เหมือนคู่กันเมื่อยามมึงมีศักดิ์ศรีมันมีอำนาจและวาสนาจะพูดจะจาจะเสวนากับใครต่อใครมันมักจะได้ผลวันหนึ่งอำนาจมึงหมดศักดิ์ศรีมึงหนีออกไปจากตัวตนอย่าว่าแต่คนเลย หมามึงยังไม่มอง